วันนี้จัดให้ไททันแคปยกสูงนะคะ จัดให้มาเป็นตัวแคปสูงสีดำคันนี้เลย สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะคะ ราคาสด สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันหกร้อย ตลอดสัญญานะคะ ตัวรถคันนี้สีดำรถเพิ่งเข้านะคะ เดี๋ยวอัปเดตตัวรถให้ชมกัน ดูรถเลย ลูกค้าคันนี้นะคะ ฝากระโปรงสลักมาเป็นไททันสปอร์ตโลโก้อักษรนูนนะ กระจังหน้าโฉม all new ตัวนี้ก็แก้มน้องจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดหมอกไฟเลี้ยวมีให้เรียบร้อยไฟตาโปรเจคเตอร์ไฟ daylight มาครบแล้ว แต่งซุ้มล้อมาด้วยนะคะ อันนี้ก็แม็กเดิมยางเดิมจากศูนย์นะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ของของมิซูนะคะ นี่เลย กระจกปรับข้างน้องบิวไฟเลี้ยวมาเดิมโรงงานนะ คิ้วกันสาดมีให้ครบนะคะ แล้วก็ แผ่นกันรอยมือเปิดเนี่ยมันชำรุดละ เดี๋ยวให้ช่างแกะออกให้นะคะ นี่ เอ่อมกอยู่นะ สติกเกอร์ความดันลมยางยังไม่เคยถูกแกะถูกถอดน็อตเดิม สังเกตจากฝุ่นเดิมแน่นอนลูกค้า อึ๊บ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยบล็อกแม่แรงยังไม่เคยแกะใช้นะคะ ด้านหลังมีปลั๊กชาร์จ ยู เอส บี ให้ สองช่องนะ คันนี้เลขไมล์ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโล พวงมาลัยน้องเป็น multifunction หน้าจอมีให้เรียบร้อย แอร์ดิจิตอลนะคะ ตัวยกสูงจะเป็นเกียร์หก speed แล้ว แอร์แบ็กคู่หน้าสองลูกนะ น้องเป็นกุญแจรีโมท แล้วก็ อันนี้หุ้มมา เดี๋ยวแกะออกนะ นี่เลย ตัวรถนะคะ แม็กไลเนอร์จะมีการเจาะใช้งานมา แต่ว่าใช้งานได้ตามปกตินะ กล้องมองหลังหนึ่งตัวนะคะ อึ๊บ กันชนท้ายนะคะ เดี๋ยวเก็บงานให้ใหม่หมดเลย เชื้อเพลิงน้องจะเป็นดีเซลนะ นี่เบาะหุ้มมาเนี่ยมันชำรุดแล้วเดี๋ยวแกะออก อึ๊บ ช่องใส่ของหนึ่งช่อง อ่ะเดี๋ยวไปดูฝากระโปรงนะคะ ว่ามีการแต่งการโมการทำอะไรมาไหม อึ๊บ นี่เลย เบรก เอ บี เอส นะคะ แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้ท่อเดิม ลูกค้าจ๋า คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Common Rail ดี ไอ ดี ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันหกร้อย ตลอดสัญญา ใครอยากสอบถามเพิ่มเติมนะ ลิงก์ไลน์โทรปักหมุดไว้ให้ ใต้คลิปกดแสดงเพิ่มเติม เลือกทักเลือกโทรมาต่างจังหวัดทำเสียให้ถึงที่สุดเลยฟรีถึงบ้านจ้า